แม่ดาราสาวแตงโมนิดานำกรมธรรม์ประกันภัยของแตงโมมอบให้ตำรวจเป็นคนกลางนำส่งมอบให้กระติกเพื่อนำเงินในกรมธรรม์หนึ่งล้านบาทให้น้องอีสเตอร์ตามความประสงค์ของแตงโมเพื่อเป็นทุนการศึกษาส่วนกำหนดพิธีฌาปนกิจดาราสาวยังไม่ได้กำหนดต้องรอให้คดีเสร็จสิ้นก่อน เผยนาทีรถเก๋งป้ายแดงพุ่งชนรถสีขาวที่กำลังจอดเติมน้ำมันอยู่ในปั๊มย่านบางขุนเทียนทำให้รถอัดก๊อปปี้เข้ากับหัวจ่ายและยังชนเด็กปั๊มขาขาดอีกหนึ่งคนหญิงอายุ ยี่สิบสาม ปีเจ้าของรถที่เสียหายระบุได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและเจ็บหน้าอกเบื้องต้นยังไม่ได้พูดคุยกับคู่กรณีรู้เพียงแต่ว่าเพิ่งถอยรถออกมาใหม่เมื่อวานนี้คาดเป็นมือใหม่หัดขับ พรรคเพื่อไทยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสกห้าสิบเขตห้านโยบายชูสโลแกนเลือกเพื่อไทยเลือกอนาคตที่มั่งคั่งให้คนกรุงเทพเช่นห้าสิบเขตห้าสิบโรงพยาบาลและกองทุนพัฒนาชุมชน สองแสน บาททั้งนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเตรียมลงพื้นที่ช่วยหาเสียงทั้งห้าสิบเขต ขณะที่นายสกลทีพัทยกุลอดีตรองผู้ว่ากทมเปิดตัวหกนโยบายหลักหาเสียงผู้ว่ากทมชูให้กรุงเทพเป็นเมืองแห่งความสุขพัฒนาให้ทันสมัยใช้ระบบ เอ ไอ และ ไวไฟ ฟรีทุกชุมชน